ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะ เหมือนกับมันจะโชว์เป็น status icon ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้ามี status icon โชว์ตรงนี้ก็แสดงว่า น่าจะมีการ แจ้งข่าวสารหรือแจ้งเตือนขึ้นมา ส่วนทางขวาก็จะเป็นในส่วนของ System Icon ตรงนี้นะครับเป็นรูปแบตเตอรี่ แล้วถ้ามีสายฟ้าฟาดลงมานี่คือกำลังชาร์จอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นวันที่นะครับ ทีนี้ลองเข้าไปดูในส่วนของ Status แล้วก็ System Icon ตรงส่วนนี้ดูครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นเวลานะครับ ก็บอกว่า มันจะเป็นการบอกว่าไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตนะ ก็คือไม่ได้เปิด Wi-Fi ไว้ ตรงนี้แบตเตอรี่เหลือ 92%เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้จะเป็นการบอกว่ากดเข้าไปแล้วก็จะไปไหนครับ ไป Setting ในส่วนของตรงนี้เอาลองกดดูครับ กดดูนะ กดทับไปอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละมันก็จะขึ้นในส่วนของการ Setting นะครับ การ Setting แต่ไม่ใช่ Setting ทั้งหมดนะครับ เป็น Setting ลักษณะหลักๆนะครับ ในส่วนของ Airplane Mode ตรงนี้เนี่ย หลายๆรุ่นของ Tablet จีน เวลาเราไปเปิด Airplane Mode แล้ว off กลับมา มันจะทำให้ฟังก์ชันบางตัวมันผิดเพี้ยนไป งั้นตอนนี้ไม่แนะนำว่าไป ตอนนี้มีคำแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเจ้าตัว Airplane Mode ถ้า Tablet ของเราเป็น Tablet จีน ไม่ใช่ Tablet ของ Inter Brand นะครับ ถ้าเราเป็น Tablet จีนก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ อันที่ 2 คือ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตรงนี้เนี่ยผมเซตไม่ได้ มันไม่มีปุ่มให้กด แต่ว่าเอาลองกดลงไปครับ กดลงไปที่ Wi-Fi มันจะพามาหน้า Setting รวมนะครับ หน้านี้คือหน้า Setting รวม Wi-Fi นะครับ ถ้าคุณจะเปิดก็กด ตรง Off แล้วก็ลากมาที่ On กดแล้วก็ลากมาที่ On นะครับ กดลากมาที่ On ตอนนี้ Wi-Fi ก็จะเปิด ถ้าบ้านคุณมี Wi-Fi หรือบริเวณนั้นมี Wi-Fi มันก็จะทำการค้นหาเครือข่ายนะครับ ตรงนี้ผมเจอ D-Link นะครับ มันก็จะเปิด เมื่อเปิด Wi-Fi ปุ๊บเนี่ย ก็จะมี ไอคอน System Icon ของ Wi-Fi เนี่ยขึ้นมาเนี่ยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นของ LAN นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นของ Wi-Fi เจ้าตรงนี้เนี่ยถ้าขีดมากก็คือระดับของสัญญาณก็จะมากด้วย นะครับ ถ้าตรงนี้ขีดเต็มนั่นคือสัญญาณแรงเน็ตก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้เน็ตผมก็จะปิดไว้ เนื่องจากว่าพลังงานสำคัญมากกับ Tablet จีนเช่นเรานะครับ ผมก็จะปิดก็กดไปที่ off นะครับ กดไปที่ off มันก็จะเปลี่ยนเป็น off ให้ นะครับ เอาละครับมันก็ปิดให้ละนะครับ เอาละในส่วนของ Wi-Fi ผ่านเอามากดตรงนี้ใหม่ครับเพื่อที่จะกลับไปดูตรง System and Status Icon ดูนะครับแล้วกดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เราผ่าน Wi-Fi แล้ว ส่วนฟังก์ชันตรงนี้ Auto Rotate Screen ก็คือ เป็นกรณีที่เรา พลิกหรือ วางเจ้าตัว Tablet ในแนวตั้งแนวนอน หน้าจอก็ให้ปรับตามการตั้ง Tablet ของเราซึ่งในที่นี้ผม off ไว้เพราะผมชอบดู Tablet ตามแนวนอน ถึงตั้งให้มันเป็นแนวตั้งมันก็ไม่เปลี่ยนหน้าจอนะครับแต่ถ้าใครต้องการให้เวลาตั้ง Tablet ในแนวตั้งแล้วให้หน้าจอเปลี่ยนเป็นแนวตั้งตามก็เปิดตรงนี้ซะนะครับ ส่วนสว่าง ฟังก์ชันตรงมาตรงนี้ก็คือฟังก์ชันการเซตความสว่างของหน้าจอตอนนี้ผมเซตต่ำสุดเพราะว่าต่ำสุดผมก็สบายตาแล้วนะครับแต่ถ้าใครต้องการให้มันมากขึ้นก็จับลากกดลงไป แล้วก็จับลากนะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่สว่างหน้าจอก็สว่างขึ้นเท่านั้นแต่หน้าจอที่คุณเห็นที่ผมบรรยายเนี่ยมันไม่สว่างตามนะครับมันสว่างที่เจ้าตัว Tablet ในที่นี้ผมขอลากกลับไปแบบธรรมดาเหตุผลเพราะผมสบายตาและที่สำคัญคือประหยัดพลังงานนะครับ เอาละผมสบายตากับต่ำสุดนะครับส่วน notification เป็นการแจ้งข่าวสารหรือการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับผมชอบให้ระบบแจ้งผมว่ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็เซตไว้ on นะครับถ้าไม่ต้องการทราบก็ ติ๊กไว้ที่ off นะครับส่วน setting จะเป็นหน้า setting หลักนะครับหน้าการตั้งค่าหลัก ก็ลองกดดูครับถ้าเรากดที่ setting ปุ๊บ มันก็พามาหน้านี้ นะครับมาพามาหน้านี้ โอเคนะครับ เอาละ ตรงนี้ได้นะเอาละเดี๋ยวกลับไปที่หน้า home ใหม่อีกทีหนึ่ง กดหน้า home กลับไปใหม่อีกทีหนึ่งแล้วมาลองที่ System and Status Icon แถวนี้ดูกดอีกทีหนึ่งครับ กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง เอาละเพื่อดูการเซตฟังก์ชันหลักๆตรงนี้เราผ่านกันแล้วนะครับตรงนี้เราผ่านกันแล้วเอาต่อไปครับกลับมาที่หน้า Home ก็กดที่ปุ่ม Home นะครับ เมื่อกลับมาที่หน้าปุ่ม Home ปุ๊บเนี่ยยังมีอีกปุ่มหนึ่งที่เรายังไม่ได้คุยกันก็คือปุ่มเมนู นะครับ ลองกดไปที่ปุ่มเมนูดูครับเกิดอะไรขึ้น กดปุ๊บมันจะขึ้น เมนูขึ้นมา3เมนูก็คือ Wallpaper Manage App แล้วก็ System Setting System Setting คือหน้า Setting หลักเมื่อตะกี้นั่นเองเอาลองกดที่ System Setting ก่อนก็ได้ครับมันจะพาเข้าไปหน้าเมื่อตะกี้ที่เราเข้าไป นะครับ หน้า setting หลัก นี่คือหน้า setting หลัก ซึ่งจะมีการตั้งค่าข้างล่างอีกนะครับ ลองกดลากขึ้นไปดูครับ มันก็จะมีข้างล่างอีกนะครับ กดลากขึ้นไปมันก็จะมีข้างล่างอีกนะครับ กดลากขึ้นไปก็จะมีข้างล่างอีกนะครับ จนสุดท้ายน่าจะเป็น about tablet นะครับ นี่คือหน้า setting หลักนะครับ ลองกด back กลับมาครับ ลองกด back กลับมา เอาละ ก็จะออก กดที่เมนูอีกครั้งครับ เมื่อกี้เราลองเข้า System Setting แล้ว ต่อไปมาดู Manage App นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้บ่อยในอนาคตหลังจากที่เราคุยสักพักแล้ว เพื่อดูการจัดการ Memory ของเรานะครับ ที่เราลงแอปไป ซึ่งเราสามารถจัดการแอปผ่านหน้าจอนี้ได้นะครับ ก็ลองกดที่ Manage App ดูครับ Manage Apps มันก็จะขึ้นหน้าแอปขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าแอปนี้เนี่ย อาจจะเปิดจากหน้า Setting ก็ได้นะครับ หรือจะเปิดจากหน้าเมื่อกี้ก็ได้จากเมนูก็ได้ Manage App เนี่ยก็จะมีอยู่ 4 แท็บใหญ่ๆ ก็คือแอป ในส่วนของดาวน์โหลด ลองกดไปที่ดาวน์โหลดดูครับ ดาวน์โหลดเด็ด นะครับ ก็คือแอปที่ดาวน์โหลดมา ลองกดที่ on SD card ครับ ก็เป็นแอปที่อยู่บน SD card นะครับ กดที่ running แอปที่โชว์ข้างล่าง แอปที่โชว์ข้างล่างนี้ก็เป็นแอปที่ เปิดใช้งานอยู่นะครับ และตรงนี้ on นั่นคือ แถบของแอปทั้งหมดนะครับ กด on ก็จะเป็นแอปทั้งหมดที่ได้ลงไว้ในเครื่องนี้นะครับ ลองสังเกตข้างล่างในหน้า manage app ดูครับ ตรงนี้จะเป็น พื้นที่จัดเก็บที่เหลืออยู่นะครับ ตอนนี้พื้นที่จัดเก็บที่เหลือสำหรับที่เหลือสำหรับแอปตอนนี้ของผมยังเหลืออยู่ 1.2 จิกนะครับ ตอนนี้ผมลงไปแล้ว 867 เมกนะครับ ตอนนี้ผมยังสามารถลงแอปได้อีกประมาณ 1.2 จิกนะครับ นี่ก็คือหน้าในส่วนของ Manage App อ้าว ลองออกจากตรงนี้ดูโดยการกด back นะครับ กด back อ้าว ลองเมนูมาอีกทีนึงครับ เพื่อไปดูว่าเมนูที่ขึ้นมา 3 เมนูอันตัวไหนยังไม่กดก็คือ wallpaper นะครับ ลองกดเข้าไปดูครับ ชื่อมันก็น่าจะบอกก็คือเป็นพวก wallpaper กดเข้าไปแล้วมันก็จะมี wallpaper เกิดขึ้น ซึ่งก็ มีให้เลือกอยู่ 3 อย่างนะครับ ของผมนะ ของคุณจะขึ้นกี่อย่างไม่รู้ แต่ว่าหลักๆมันน่าจะขึ้น 2 อย่าง คือ Live Wallpaper กับ Wallpaper ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมา มันก็ขึ้นอยู่กับสต็อก หรือขึ้นอยู่กับเครื่องแล้วกันนะครับ ลองกดที่ Live Wallpaper ดูครับ หน้านี้ขึ้นมาเพื่อให้เลือก Wallpaper ว่าจะเลือก Wallpaper จากไหน เลือกจาก Live Wallpaper ลองกดดู Live Wallpaper คือ Wallpaper ที่เคลื่อนไหวได้อะนะครับ ของผมก็ลงไว้ เล่นๆอยู่แค่ 4 ตัวนะครับเอาลองสักตัวเอาลองโกอิก็ได้ ผมก็เลือกโกอิดู เอาละ wallpaper ผมก็กลายเป็น wallpaper โกอิที่มี ปลาเขาเรียก ปลา ว่ายไปว่ายมานะครับสวยครับยอมรับแต่ว่า มันก็กิน ทรัพยากร นะครับกินทรัพยากรแล้วกินไฟนะครับ พูดง่ายๆก็คือกิน CPU นั่นเองนะครับโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเปิด Live Wallpaper ยกเว้นตอนโชว์เครื่องแค่นั้นเองครับโชว์เครื่องก็เปิดโชว์นะครับ เอาละรู้จัก Live Wallpaper แล้วนะครับถ้าต้องการใช้ก็กดที่ Set Wallpaper มันก็จะเอาไอ้ตัวที่เราเห็นตอนนี้มันแสดงให้เห็นตัวอย่างก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เป็น Wallpaper ของเครื่องนะต้องกด Set Wallpaper ก่อนถึงจะเป็น Wallpaper ของเครื่องผมขอไม่กดนะครับเพราะผมไม่อยากได้นะครับถ้าใครอยากให้เป็น Wallpaper ของเครื่องก็กด Set Wallpaper นะครับเอาผมกด Back กลับนะครับ ผมก็กด Back กลับ อ้าวออกมาหลุดพ้น อ้าวกดเมนูใหม่จะไปดู Wallpaper อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เลือก Wallpaper จาก Super HD Player เมื่อกดโปรแกรมนี้มันก็จะ เปิดโฟลเดอร์ ต่างๆที่เป็นไฟล์รูปขึ้นมานะครับ มีหมามีการ์ตูนนะครับผมก็ไม่เอาดีกว่า นะครับ อ้าวอีกสักครั้งหนึ่งกดตึ๊บ ไปที่ Wallpaper อีกสักรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้ยังดูไม่จบอ้าว ลองกดข้างล่าง Wallpaper เลือก Wallpaper จาก Wallpaper <laughs> มันก็จะมี Wallpaper ให้เลือกลองจับเลื่อนดูครับแต่ละเครื่องก็อาจจะมีมากน้อยไม่เท่ากันนะครับอยากลงเพิ่มก็ลงเพิ่มได้นะครับ อยากได้ตัวไหนก็เลือกให้มันตรงกันกับ Set Wallpaper แล้วก็กด Set Wallpaper Wallpaper เดิมของเราก็จะกลายเป็นที่เราเลือกทันที ตรงนี้ Wallpaper ผ่านนะครับผมกด Home เลยนะ ผมกด Home กลับมาหน้า Home เลย ต่อไปกลับมาหน้า Home แล้ว ทีนี้อีกนิดนึงครับมีทางเลือกอีกทางหนึ่งที่จะเข้าสู่ หน้า Wallpaper ได้โดยง่ายๆคือกด จิ้มลงไปที่เครื่องแล้วค้างไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งยกนิ้วขึ้นลองทำดูนะครับกดค้างไว้ที่หน้าจอเครื่อง มันก็จะขึ้น Wallpaper Form ขึ้นมาไม่จำเป็นต้องไปกดเมนูแล้วทีนี้ลองมาอีกทีนะครับ ลองมาอีกทีหนึ่ง ที่หน้าจอเครื่องกดลงไปแล้วค้างไว้สักประมาณ5วินะครับมันก็จะขึ้นมานะครับจริงๆลองนับสัก3วิก็น่าจะขึ้นแหละอย่างนี้ก็จะเป็นการ เรียก wallpaper ขึ้นมานะครับเลือกเมนู wallpaper ขึ้นมา แล้วจะเลือกอันไหนก็เมื่อกี้เหมือนที่เราคุยกันโอเคนะเอาละ back กลับครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ได้สำรวจ คร่าวๆนะครับ ได้สำรวจ คร่าวๆเกี่ยวกับ เบื้องต้น ว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไร สำหรับหน้าจอ แรกของการ เริ่มเจ้าตัว Android ตอนนี้เราอยู่ที่ เครื่องผมใช้ Android 4.03 ICS Ice Cream นะครับ อ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ หน้าปลดล็อก เดี๋ยวไปดูหน้าปลดล็อกกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยลืมหน้าปลดล็อก นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าปลดล็อกก่อน เห็นรูปนี้นะครับรูปกุญแจนะครับกดไปที่กุญแจ ค้างไว้นะครับแล้วก็จับลากไปหา กุญแจ มันก็จะปลดล็อกเข้าสู่หน้าโฮม นะครับ ตอนนี้ ยินดีด้วยครับกับการเริ่มใช้ปุ่มนั่นปุ่มโน่นปุ่มนี่ของ Android 4.0 ICS สวัสดีครับ